สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยที่เคารพ ทุกท่านวันนี้ผมพีใจจากใครล่ะ ก็คือกูเพิ่งเปลี่ยนชื่อช่องไง แล้วมีคนมาคอมเมนต์ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า เขาบอกว่าให้สร้าง เอ่ออะไรนะ อ่ะ เออเป็นว่าเป็ดกับมด ซึ่งมดทำยากมาก แต่ เขาคือเพื่อนผมเอง <laughs> เขาอยากสร้างไงไอ้สร้างไงอะไรนะมดเนี่ยเป็นไม่ค่อยยากนะ แต่มดเนี่ยจะยากหน่อย ไอ้ไอ้ตรงที่มันตัวเล็กเนี่ยแหละ อ่ะ ใครเออผมมาบอกก่อน ใครที่ดู อี พี ที่แล้วเนี่ย หรือว่าคลิปที่แล้วเนี่ย ไม่ใช่คลิปที่แล้ว คลิป คลิป โอ้โห แต่ผมเนี่ย ไม่ใช่คลิปที่แล้ว คลิป คลิป อี พี สามอ่ะ อี พี อี พี สามอ่ะ เออ ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าผมสร้างฮิปโป แล้วตอนเนี้ย เออ ผมไม่รู้นะ ว่ากรงฮิปโปจะใหญ่เล็กเกินไปอะ ผมว่านะ แต่ฮิปโปมันก็ชอบอยู่ในน้ำครับ เราแค่ให้น้ำมัน ต่อมาครับคือไข่เป็ดเราไปหาไข่เป็ดกับไข่มดมาดีฝ่าโย เจอแล้วอืม ซึ่งเราจะทำอันนี้ก่อนเสร็จ เพราะมดมันทำยาก ใช่ มดนั่นก็ทำยากเลยแหละ โคตรพ่อโคตรแม่เลย เนี่ยไข่มดแล้วก็หาเจอแล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นขอนั่งก่อน ถ้าเดินได้นี่คือถือว่าดีมาก เดี๋ยวๆนะเรามาเริ่มสร้างเลยดีกว่านะครับ โหยซึ่งนี่ตัวสปอนเกือบหมดเลยนะ แต่ แต่ยังดีหน่อยว่าผมมาเจอแล้ว ใช่ เราจะได้ไม่ต้องสปอยกันเยอะ ไม่สปอย เยอะ ขอทิ้งของ ขอทิ้งพวกเศษอันนี้ก่อน มาผมสร้าง ตัวไหนดี ตอนนี้ก็ได้ ผมจะสร้างแบนแบบกบเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ครับมันต้อง ให้เหมือน มันตกอีก Set the time to สองหมื่นห้าพัน ตัวนี้อยากตัวอะไรเนี่ย อืมอืมมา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 อืมอืมอืมฉันจะไม่ได้นมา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  ครอครออาจจะมาเยี่ยมว่ามาบ บอบอบอ ไอ้ตรงวีไอ้ตรงบ้าบ้า วันนี้ตูปิดเทอมแล้วกูจะสร้างสัตว์ทุกที่คนคอมเมนต์มาให้หมดเลยแต่ก็มีคนเดียวนะที่คอมเมนต์มา ใครอยากให้สร้างตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกมาสองตัวหรือสามตัวหรือสี่ตัวหรือห้าตัวก็ได้นะ แต่ก็อย่าให้มันเกินอย่าให้มันเกินสิบตัวก็พอนะ เพราะสิบตัวกูทางสร้างไม่ทัน นะครับทุกคน โหคือ เนี่ยแปลน แปลนอาฟิสิตมินิหาร ของพี่งายจะใครล่ะนะครับ นี่ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องเนี่ย เออ คนดูก็ไม่ค่อยจะมีเลยอืม เออโห เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำแบบมินิโวลเลยเลย เบลอเบลอเบลอเลย เบลอเลย มินิเบลอมินิเบลอ มินิโอนี่แต่ก่อนนั้นชอบมากเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบเลย <laughs> นะ ลองออกแบบแปลนก่อนนะครับ จิ้ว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  เผื่อแม่งไม่ตรงเลยฮะ โอเคตรงละ จุบจุบชับชับ อะไรอ่ะ อุ้ย พัง กบนี้ก็ไม่รู้เนาะ เออเอางี้ดีกว่านะเดี๋ยวผม ผมจะทำแบบเป็นนี้ดีกว่านะ แบบสัตว์เล็กจะไม่เหมือนกบดีกว่านะกบมันกบใหญ่เกินพวกสัตว์เล็กมันต้องอยู่แบบสัตว์กรงเล็กๆครับ อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสร้างเหมือนสวนสัตว์ของจริงเลยนะ แต่ผมอาจจะทำไม่สวยมากนะ ก็อย่าเพิ่งหวังเยอะแล้วกัน บ้าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อย ถ้าไปถ้าดูเออสัตว์ใน ในชีวิตจริงนี่น่าจะยากอยู่นะ เดี๋ยวกูจะไปค้นหาแล้วกันว่า มันจะเป็นงานนะพวกสัตว์ใหญ่ก็จะเอาไว้แบบนี้เป็ดก็จะเอาไว้เงียบ เพราะเป็ดมันต้องการที่กว้างแน่นอน นะ อืม ซึ่งตอนนี้มีผู้ติดตามถึงสี่คนแล้วมั้ง หรือไม่ก็ กี่คนแล้วก็ไม่รู้นะ เพราะไม่ได้ดูเลย ซึ่งช่องกูนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยดูช่องกูเลย แต่ผมก็ไม่น่าว่าอยากจะให้สร้างอยากจะให้สร้างสัตว์ตัวแล้วสร้างบอกมาเลยนะครับคอมเมนต์มา ผมจะจัดให้อยู่แล้วหรือว่าทำให้อยู่แล้วนั่นเอง ซึ่งไม่แน่นะพรุ่งนี้ถ้าถ้ามีสัตว์นี่ แต่ผมจะทำให้นะ ขั้นแรกนะ ผมจะคอมเมนต์แล้วกันว่าใครอยากให้สร้างสัตว์อะไรบอกมาคอมเมนต์มาบอกมานะในในใต้คอมเมนต์ หรือว่าในคอมเมนต์นั่นแหละ อืม ซึ่งมีคนหนึ่งครับที่บอกให้ผมสร้างเป็ดกับ เป็ดกับ มันเป็ด เป็ดกับอะไรนะเป็ดกับมด ซึ่งตอนนี้มันคือเป็ดหรือห่านก็ไม่รู้เพราะกูไม่รู้จัก กูเคยเห็นห่านอยู่บางครั้งแต่กูไม่รู้จักห่านจริงอ่ะ ไม่รู้นะ ถือซะว่าคนคอมเมนต์อยากดูแล้วกัน <laughs> ไม่ไม่ได้หวังอะไรมากเลยนะ แค่สร้างอย่างเดียว แค่สร้างอย่างเดียวแต่ไม่ไม่ได้หวังอะไรใช่ไหมเออ หวังหวังให้สวยนี่ไม่เอาหรอก เพราะไม่รู้จะสร้างสวยหรือเปล่าเออ เออแล้วเบ็ดมันเบ็ดเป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 ็ดมันบินได้ปะ เป็ดมันบินได้ปะ ไม่รู้นะใครอะ โคอาล่ามาร์ก็มีนะใครอยากให้สร้างก็มาเลย ไปดู คลิปที่ผมรีวิวแล้วกันอันนี้ อี พี ที่สี่แล้วนะ ก็จกกระจกกระจก อุ้ยตัวอะไรมันแดกกันอยู่ เนี่ยแค่ปลาเถื่อนนะ เกลียดเว้ย อืม โอ้ย เนี่ยกล้ามาทำร้ายกระจกโอ้โห งับมา สร้างต่อ แล้วทุกคนดูนะว่าพวกสัตว์เล็กผมจะทำไงนะ เนี่ยแม่งจะมืดอีกแล้วทุกคน ภายในเสี้ยววินาทีเอง คืออะไรก็ไม่รู้ ไอ้นี่มันกดมั่วไอพีนี่ ไอ้นี่มันมันกดมั่วจังวะไอพีคแซงกระจุยไอพีคไงจะใครล่ะ ง้อ เมื่อไหร่ ผมก็อยากรู้นะว่าเมื่อไหร่ผมจะมีเพลงจริงนะ อืมยังไม่ค่อยยังไม่มีคอมเลยนะ ถ้ามีคอมไม่แน่ก็อาจจะแต่งเพลงเองนะ ไม่รู้ว่าจะแต่งได้ป่ะเหอะเพราะนึกเพลงไม่ออก <laughs> มาสร้างต่อ เป็ดครับเราก็ ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกครับแล้วเป็ดมันแดกอะไรบอกหน่อยนะเป็ดไม่แน่ก็อาจจะกินปลานะ แต่คอมเมนต์มาเหอะ ถ้าใครไม่คอมเมนต์แบบ อะไรนะ แบบเป็ดมันกินแล้วก็คอมเมนต์ว่าจะให้สร้างตัวอะไรพ่อ โอเค เพราะผมทำให้อยู่แล้วนะ เป็ดเนี่ย มันคือห่านเหรอ ห่านหรือเป็ดครับ นะครับ เพราะเป็ดมันต้องอยู่ในน้ำครับ มาแค่สี่ตัวพอ อันนี้คนละคู่ครับ ต่อมาเป็นไข่ของ มดนั่นเอง ไข่มดก็จะเป็นงี้ นะครับ ผมเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันคือมดหรือแมงมุมก็ไม่รู้อะ ผมว่ามันคือมดแน่นอน เนี่ยอืม อืม น่าจะมดว่ะ อือรู้สึกว่าเป็นมดนะ ใครที่บอกว่าเป็นแมงมุมนี่น่าจะไม่ไม่ใช่นะครับ กลับไปคิดใหม่ <laughs> ผมผมจะสร้างกรงมันให้ใหญ่ๆแล้วกัน สร้างแบบขึ้นเป็นดินเนี่ย อย่างเงี้ยดีไหม คลิปนี้จะสร้างแถวนี้ก่อนนะ โอ้มดมดเข้ามาแล้ว โอ้ ว่ะ รู้แล้วจะสร้างไง มดมันตัวเล็กใช่ไหม อ่ะ แล้วก็ให้มันอยู่ที่แบบนี้อ่ะเออแบบ ให้แบบเสกมดมาเยอะๆเลย สูงประมาณสักหกบล็อกดีไหมหกบล็อกหรือสี่บล็อก หนึ่งสองสาม ประมาณนี้ดีไหม ยังไงมดมันก็ขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้วเพราะ มดมันบินไม่ได้นะเออ ถ้ามดบินได้นี่โห แต่มันมีอยู่มดหนึ่งนะที่สามารถบินได้ คือ มดพญาที่แบบอะไรนะ มันใช่มดพญาป่ะ มด พญาอะไรอะไม่ใช่ไม่ใช่มดพญาอะไรนะ มดที่มันเป็นตัวแม่แม่อะไรอะที่มันออกลูกมา เออ มันมันสามารถนั้นได้ป่ะ นะ นี่โอ้โหเฮียเนี่ย มดอ้าวไอ้มดกระโปง ผมจะสร้างน้ำมาให้ เล็กๆแถวนี้นะ อุ้ย เพราะมันเลือดน้อยอ่ะมันตี ได้แย่มาก ไม่แย่ดิ นะไม่ออกไปซะหมดแล้ว ใครที่จะไปติดตาม TikTok ผมก็ไปติดตามได้นะ แต่ลบไปแล้ว <laughs> นี่ นี่เราดูมดนี้ ไอ้แล้วไอ้พวกสัตว์นี้มัน ผมนี่สปอนเยอะเกินไปปะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มดนี่มันกินได้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นหนูจิ้งจกอะไรก็ว่าไป นะ ผมผมจะไปให้ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับใครคอมเมนต์ นะเพราะผมตามทำทำตามคำขอแล้วนะก็เลยจะให้ดูว่าใครนะคอมเมนต์ ผมแรกเป็ด อืมเดี๋ยวไม่ได้แล้ว เอาเรามาโบไหม งับ พอเดินถัดมาต่อ เรื่อยๆนะก็จะ มามาเจอมดใช่ มันคือมดกระโปรง งับก็จะใครที่จะมาดูสวนสัตว์ชั้นนี้ บอกเลยนะต้องคงคอมเมนต์เท่านั้นที่จะดูได้ ทุย งับ งับ นี่เราจะลองเป็นชาวบ้านดีกว่านะ อะไรขึ้นมาเยอะแยะ โอ้ย หมดแล้วหมดแล้ว หรือเปล่า ช่างมัน เราจะเป็นชาวบ้านนะครับลองเป็นชาวบ้าน ตอนนี้งับ ฉันมาสวนสัตว์ ตัวแรกฉันหันมาฉันเจอเป็น กบ และจากนั้นฉันเจอกระจกบานหนึ่ง ทุย เออขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะ เออลืมบอกทางคลิปเลย แล้วถัดจากมาถัดจากกบก็จะมาเป็นฮิปโป ซึ่งไม่หัวหน้าออกมาจากจิ้งจกที่กระจกเฉยเลย <laughs> พอเดินออกมาเรามาดูอีกครั้งก็จะเป็นเป็ดสี่ตัว มองยากครับ เงียบเราก็ต้อง <laughs> เราข้ามมาดูเฉยเลยพอพอพอ พอถัดจากมาพอถัดมาอีกครับ พอเดินมาเห็นเป็นแค่บ้านดินครับพอดูดีๆเอ๊ะนั่นมันมดนี่นามดมันแดกหญ้าจนหมดแล้ว <laughs> โอ้โห เพื่อน โอ้ยกินโอ้ตัวอะไรมันบินวะนะ โอ้โหอีแรงเลย แรงหรือแรง ไม่รู้อะ จะกลัว มาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันครับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ จบคลิป จบคลิป